เฮ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ข้างในมันจะเป็นวุ้นอุ้ยนี่ชัดเจนเลย
ตอนนี้เราก็
เฮ้ย เมื่อกี้เจออะไร
ก็อยู่ที่เซเว่น
โค้ก
เจออะไรเจออะไร
วุ้น
โค้ก
ฮะ
โค้กวุ้น
วุ้น
โค้กวุ้นไหนเป็นคืออะไรเดี๋ยวเขาอ่านก่อนทำโค้กวุ้นเย็นสุดขั้วที่นี่ ArcticCoke เหรอ อะไรเนี่ย1ไฟเขียวสินค้าพร้อมแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ในตู้พลิกขวด ขึ้นลง3 2 3 ครั้ง ผลิตภัณฑ์วางบนแท่นกดปุ่มแล้วมันก็จะเป็นละ
โค้กแล้วก็เป็นวุ้นเลยนะ
โค้ก ฮะ
เป็นวุ้นเลย
จริงเหรอพูดจริงเหรอเนี่ยไหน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 
ได้ไป
แต่เรานี้
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน
มันเล็ก
อ๋อโอ้ยมีขวดน้อยด้วยไม่ใช่ขวดน้อยคนอื่นเขามาวางไว้หรือเปล่า
อ้าว เนี่ย
หรือมีน้ำแดง
หนูเอาโค้กซีโร่
เอาน้ำแดง
เอาน้ำแดงหนึ่งแล้วก็โค้กหนึ่ง
โค้กซีโร่
ไม่ต้องทำไง
เอาเดี๋ยวสิก็อ่านว่าไงอ่ะ
เปิด
นี่ตอนนี้ไฟละ
ไฟเขียว
สินค้าพร้อมจำหน่าย
สินค้าพร้อมจำหน่ายไหม
พลิกขวด
แล้วก็เลือก
เมื่อกี้ทำท่าดีใจยังไงนะ แบบ <laughs> เจอ
เลือก
ไหนไหนไหนเริ่ม
แล้วก็ต้องพลิกขวดเหรอ
เอาสิเมื่อกี้อ่านว่าไงนะ สินค้าไฟเขียวแล้วเลือก
นั่นไปสองละ
สินค้า อ๋ออ่ะ พลิกขวด 2-3 ครั้ง
1 2 3
นี่ตรงนี้สิต้องพลิกตรงนี้
ฮะ
พลิกปะ
ยังไงอะ
ต้องมาพลิกตรงนี้
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แล้ว ก็อย่างงี้
<laughs> ไหนลองดิ
คือยังไงอะ ผมนึกต้องเอาด้านนอกก่อน1 2 3
หนึ่ง
อ๋อเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดปุ่ม เฮ้ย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  ดูดิ อ๋อพลิก 2-3 ครั้งเหรอ เป็นวุ้นยังไง
จานหนูนะ
เฮ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ข้างในมันจะเป็นวุ้นอุ้ยนี่ชัดเจนเลย นี่เป็นวุ้น
ว่าน้องเขย่าอยู่
โอ้โหเขาหยอกยังไงแล้วกดอีกทีได้ไหม
เดี๋ยวเขย่าปุ๊บเปิดพุ่งใส่หน้าเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงเอ้ยนี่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 อุ้ยกลายเป็นวุ้นแล้ว
เนี่ย
จะระเบิดเปล่า
ไม่ระเบิด
เฮ้ยแข็งมากเลย
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอโค้กวุ้นเนี่ยเหรอ
แต่ได้เลย้
โอ
มาเดี๋ยวกดให้
แล้ว ก็กด เคาะ
นี่
นี่ไงจริงๆมันก็เป็นแล้วนะเนี่ยวุ้น
แต่น้องเป็นเยอะกว่า แข็งเลย
อ๋อมันเหมือนแบบความเย็น
อุ้ย
ไหนลอง อ๋อมันจะเย็นอย่างเงี้ยเหรอ เย็นไหมน้ำเย็นไหม อ๋อนี่ไงสีวุ้นมันจะเปลี่ยนสีโค้กมันจะเปลี่ยนถ้าเป็นสีไหนลองดูดิไหนลองเทียบกันดิ อันนี้อะไรอันนี้เป็นขวดเป็นน้ำเนี่ยน้ำใช่ไหมเป็นน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา แล้วอันนี้คือวุ้น
อันนี้ก็เป็นวุ้นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
นี่นะคะอันดูตรงนี้มันจะเป็นน้ำตาลแล้วตรงนี้จะเป็นดำ
อ๋อ โอ
มาของไม่เลยไม่ค่อยเป็น
้ เป็นไหม ไหนไหน
เป็น อันนี้ครั้งแรกที่คุณแม่ให้กิน
นี่ <laughs> รีวิวโค้ก
ชิมกันนะคะของเรา
รันเวรันเว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เมื่อกี้เปิดแล้วมันพุ่งอ่ะเอาแล้วโอ้ เร็วเร็วดิ
เฮ้ยดู
พี่เลนช่วยหน่อยพี่เลนช่วยหน่อย เป็นไงไหนดูดิดูดิขอดูหน่อยเปิดฝา
วุ้นมากเลยค่ะ
โอ้ยแข็งมันวุ้นเลยอ่ะของพี่เลนนะ อ๋อไหน เป็นไง ขวดละกี่บาทครับ
18 บาท
<laughs> เย็นไหมหนาวเลย หนาวเลย
ร้อน
เป็นไงซ่าไหม
กินนี้เข้าไปเย็นมาก
เย็นมากดึงเลยหนาวดึงเลย
นี่นะคะเป็นติดกันเป็นก้นเลย
โอเค
พอเลยมันเป็นเกล็ดๆเล็กๆแล้วก็เป็นกลมๆกลมๆอ่ะ
ทำไมของเรามันเยอะกว่าใช่ไหม
เพื่อนๆต้องลองไปหาดูนะครับเซเว่นต้องมีเซเว่นบางสาขานะครับ
มี
แต่ว่าเมื่อกี้หนู
อันนี้สาขาอะไร สาขานี่เลยที่วังทองพิษณุโลกนะคะ
นี่นะคะเมื่อกี้หนูกินไปใช่ไหมคะแล้วแก๊สมันเข้าจมูกหนูด้วย
<laughs> บ๊ายบาย
บาย
ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Baby Captain ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจ้า